PharmaFac Academic Center, a total solution for better life.
เคยนึกภาพตามไหมครับ เวลาบริษัทยาเขาคิดยาใหม่ขึ้นมาได้เนี่ย การจะเอายาตัวนั้นออกขายไม่ใช่แค่ในไทยนะ แต่ต้องไปขออนุมัติในหลาย ๆ ประเทศทั่วโลกเลย แต่ละที่ก็มีกฎมีระเบียบต่างกันไป โอ้โห มันคงจะวุ่นวายน่าดูเลยนะครับ กับการจัดการข้อมูลจัดการเอกสารที่มันเยอะมาก ๆ ให้เป็นระบบเดียวกันได้ยังไง นี่แหละครับ ประเด็นที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ เรื่องของมาตรฐานเอกสารที่เรียกว่า eCTD แล้วก็บทบาทของกลุ่มความร่วมมือระหว่างประเทศ อย่าง ICH M8 ที่อยู่เบื้องหลังการพัฒนานี้ครับ
ค่ะ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากเลยนะคะ เพราะว่ามันเกี่ยวโดยตรงเลยกับว่า เอ๊ะ ผู้ป่วยจะได้ใช้ยาใหม่ ๆ เร็วแค่ไหน สำหรับข้อมูลที่เราจะมาคุยกันวันนี้นะคะ ก็มาจากเอกสารทางการของกลุ่ม ICH M8 เลยค่ะ มีทั้งแผนการทำงานล่าสุดเลยนะคะ อัปเดตถึงกุมภาพันธ์ 2025 แล้วก็มีเอกสารที่เหมือนเป็นพิมพ์เขียวตั้งแต่แรกเริ่มเลยว่ากลุ่มนี้เขาก่อตั้งมายังไง มีแนวคิดอะไรบ้าง
เยี่ยมเลยครับ งั้นเป้าหมายการคุยกันของเราวันนี้ก็คือทำความเข้าใจให้ชัดๆ ไปเลยว่า eCTD มันคืออะไร ทำไมมันสำคัญ และมันมีวิวัฒนาการเปลี่ยนไปยังไงบ้าง โดยเฉพาะเวอร์ชันล่าสุด V4.0 แล้วกลุ่ม M8 เนี่ยเขามีบทบาทช่วยให้ทุกอย่างมันสอดคล้องกันทั่วโลกได้ยังไง มาเริ่มแกะกล่องเรื่องนี้กันเลยดีกว่าครับ เริ่มจากพื้นฐานสุดๆ ก่อนเลย eCTD นี่มันคืออะไรกันแน่ครับ
ถ้าให้เห็นภาพง่ายๆนะคะ eCTD หรือชื่อเต็มๆ คือ Electronics Common Technical Documents มันก็คือรูปแบบหรือ format ที่เป็นมาตรฐานสากลเลยค่ะสำหรับการยื่นเอกสารขออนุมัติยา แต่สำคัญคือมันอยู่ในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์
อ๋อ อิเล็กทรอนิกส์
ใช่ค่ะ จากเดิมที่อาจจะเป็นกองกระดาษเป็นตั้งๆเลย ก็เปลี่ยนมาเป็นไฟล์ดิจิตอลที่มีโครงสร้างการจัดเรียงข้อมูลเหมือนกันหมดเลย ไม่ว่าบริษัทยาจะไปยื่นที่ประเทศไหนในกลุ่มสมาชิก ICN นะคะ
อ๋อ เข้าใจละ เหมือนกับเรามีตู้เก็บเอกสารดิจิทัล ที่มีการจัดแฟ้มเหมือนกันเป๊ะๆเลย ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนในโลกใช่ไหมครับ แล้วทำไมล่ะครับทำไมต้องทำให้มันเป็นรูปแบบเดียวกันขนาดนั้น การมีมาตรฐานกลางนี่มันดียังไงครับ
โอ้โห ประโยชน์เยอะมากเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ชัดๆ คือเรื่องประสิทธิภาพ ลองนึกภาพตามนะคะ บริษัทหนึ่งต้องเตรียมเอกสาร 5 แบบสำหรับ 5 ประเทศ
ครับ
เทียบกับการเตรียมแค่แบบเดียวใช้ได้หมดเลย
อืม
มันลดภาระงาน ลดความซับซ้อนไปได้เยอะมากเลยนะคะ แล้วในฝั่งของหน่วยงานกำกับดูแล หรืออย.บ้านเราเนี่ยเขาก็จะตรวจสอบข้อมูลได้เร็วขึ้น เพราะว่าคุ้นเคยกับโครงสร้างเอกสารอยู่แล้วไงคะ
อ๋อ ครับครับ
ทำให้การพิจารณาอนุมัติยามันก็อาจจะทำได้ไวขึ้นด้วย อันนี้ล่ะค่ะ คือสิ่งที่เอกสารแนวคิดยุคแรก ๆ เขาเรียกว่าปัญหาที่รับรู้ หรือ perceived problem คือความยุ่งยากซับซ้อนในการแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างประเทศ ซึ่ง eCTD เนี่ยถูกออกแบบมาแก้ปัญหานี้เลย โดยพัฒนาต่อยอดมาจาก CTD เดิมที่เป็นโครงสร้างเอกสารแบบกระดาษให้มันเป็นอิเล็กทรอนิกส์เต็มตัว
แสดงว่าหัวใจสำคัญเลยก็คือ การทำให้การสื่อสารข้อมูลทางเทคนิคเรื่องยาเนี่ยมันเป็นภาษาเดียวกันทั่วโลก เพื่อลดความซับซ้อน แล้วก็เร่งกระบวนการต่างๆ ให้มันเร็วขึ้น แล้วกลุ่ม ICH M8 นี่เขาเข้ามามีบทบาทตรงนี้ได้ยังไงครับทำไมต้องมีกลุ่มนี้ขึ้นมาดูแลโดยเฉพาะเลย
กลุ่ม M8 นี่ถูกตั้งขึ้นมาเพื่อโฟกัสเรื่อง eCTD โดยเฉพาะเลยค่ะ เขาแยกตัวออกมาจากกลุ่มเดิมคือกลุ่ม M2 ที่ดูแลเรื่องมาตรฐานข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์แบบกว้างๆ
อ๋อครับ
ทีนี้บทบาทหลักๆ ของ M8 ก็จะมี 2 ส่วนทำงานคู่กันไปนะคะ ส่วนแรกคือคณะทำงานผู้เชี่ยวชาญหรือ EWG Expert Working Group กลุ่มนี้จะมองไปข้างหน้าค่ะ พัฒนา eCTD เวอร์ชันใหม่ๆ อย่างที่เรากำลังจะคุยกันคือเวอร์ชัน4.0
ครับ
ส่วนที่ 2 คือคณะทำงานด้านการนำไปปฏิบัติ หรือ IWG Implementation Working Group กลุ่มนี้จะดูแลเวอร์ชันที่ใช้อยู่ปัจจุบันอย่าง V3.2.2 นะคะ รวมถึงการตอบคำถาม แก้ปัญหา จัดการพวกคำขอเปลี่ยนแปลงต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นจากการใช้งานจริง
โห เหมือนมีทีมออกแบบรถรุ่นใหม่เลยนะครับ กับอีกทีมเป็นทีมดูแลศูนย์บริการรถรุ่นปัจจุบันเลย แล้วเป้าหมายตอนตั้งกลุ่ม M8 เมื่อปี 2010 ที่บอกว่าต้องการสร้างเวอร์ชันหลักถัดไป Next Major Version เนี่ย ซึ่งก็คือ V4.0 มันมีความท้าทายอะไรบ้างครับ เห็นว่าต้องทำงานร่วมกับองค์กรมาตรฐานอื่น ๆ ด้วยอย่าง HL10 หรือ ISO
ใช่ค่ะ การสร้างมาตรฐานระดับโลกแบบนี้มันซับซ้อนมากนะคะ เพราะว่าไม่ได้ทำกันแค่ในกลุ่ม ICHH เอง แต่ต้องไปทำงานร่วมกับองค์กรพัฒนามาตรฐานสากล หรือ SDOs อย่าง HL7 ที่เขาเชี่ยวชาญเรื่องข้อมูลสุขภาพ หรือ ISO ที่ดูแลมาตรฐานสากลทั่วไป
ครับ
เพื่อให้แน่ใจว่า eCTD เนี่ยมันสอดคล้องกับมาตรฐานเทคโนโลยีอื่น ๆ ที่ใช้กันทั่วโลก แล้วก็ต้องทำให้ประเทศสมาชิกทั้งหมด คือจาก 6 ฝ่ายตอนแรก ตอนนี้เป็น 8 ฝ่ายแล้วนะคะ บวกออสเตรเลียกับผู้สังเกตการณ์อีก ให้เขายอมรับ แล้วก็เอาไปใช้ในแนวทางเดียวกันให้ได้มากที่สุด จะมีการปรับเปลี่ยนเฉพาะในกรณีที่แบบมีความต้องการจำเป็นของภูมิภาคนั้นๆ จริง ๆ เท่านั้นเลยค่ะ ซึ่งต้องตกลงกันอย่างดี
พูดถึงเวอร์ชันต่างๆ นะครับ เหมือนว่าเวอร์ชัน3.2.2 นี่ อยู่ยงคงกระพันใช้กันมานานพอสมควรเลย แล้วก็มีการดูแลกันอย่างต่อเนื่องด้วย มีการออกเอกสารถามตอบหรือ Q&A มาเรื่อยๆ เลย เพื่อให้เคลียร์กันว่าต้องทำยังไงใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ V3.2.2 นี้ถือว่าประสบความสำเร็จมากนะคะ แล้วก็ใช้กันแพร่หลายจริง ๆ แต่ว่าเทคโนโลยีเอ่ยข้อกำหนดทางวิทยาศาสตร์เอ่ยมันไม่เคยหยุดนิ่งไงคะ
ครับจริงด้วย
นี่คือเหตุผลสำคัญเลยที่ต้องพัฒนา V4.0 ขึ้นมา เพื่อให้มันรองรับความต้องการที่ซับซ้อนมากขึ้น เช่น การเชื่อมโยงข้อมูลที่ดีขึ้น หรือการนำข้อมูลกลับมาใช้ใหม่ได้ง่ายขึ้น ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็สอดคล้องกับเป้าหมายที่เขาตั้งไว้ตั้งแต่ปี 2010 นั่นแหละค่ะ แล้วก็เป็นการทำงานร่วมกับ HL7 ISO เพื่อให้ได้มาตรฐานที่มันทันสมัยจริง ๆ ค่ะ
แล้ว V4.0 เนี่ย สถานะตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ เห็นในเอกสารบอกว่าพวกคู่มือการใช้งาน Implementation Package กับข้อกำหนดรูปแบบการยื่นเนี่ย ได้รับการอนุมัติขั้นสุดท้ายหรือที่เรียกว่า Step 4 ตั้งแต่ปลายปี 2015 แล้ว แต่เอ๊ะทำไมในแผนงานล่าสุด ถึงยังมีงานเกี่ยวกับ V4.0 เยอะอยู่เลยล่ะครับ การอนุมัติ Step 4 นี้มันยังไงกันแน่ครับ
การอนุมัติ Step 4 เนี่ย หมายถึงว่าทุกประเทศสมาชิก ICH เขาเห็นชอบ ยอมรับมาตรฐานนั้นอย่างเป็นทางการแล้วค่ะ ถือว่าเป็นหมุดหมายที่สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ
ครับ
แต่มันเป็นแค่จุดเริ่มต้นของการเดินทางค่ะ การจะนำมาตรฐานใหม่ไปปฏิบัติจริงในแต่ละประเทศเนี่ย การปรับปรุงระบบต่างๆ ให้รองรับ การดูแลให้การใช้งานมันราบรื่น แล้วก็สอดคล้องกันทั่วโลกจริง ๆ อันนี้คืองานที่ต่อเนื่องแล้วก็ท้าทายกว่ามากค่ะ มันไม่ใช่แค่กดปุ่มอัปเดตซอฟต์แวร์ปุ๊บแล้วจบเลยนะคะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนมีกฎหมายใหม่ออกมา แต่กว่าทุกคนจะเข้าใจแล้วก็ปฏิบัติตามได้จริงเนี่ย มันต้องใช้เวลา แล้วก็มีรายละเอียดปลีกย่อยอีกเยอะเลย อย่างในแผนงานล่าสุดถึงปี 2025 ก็ยังพูดถึงการอัปเดตเอกสารเกี่ยวกับ V4.0 อยู่เลย โดยเฉพาะเมื่อเดือนพฤษภาคม 2024 ที่ผ่านมาเนี่ย มีการอัปเดตเอกสารสำคัญสำคัญหลายฉบับเลย พร้อมๆกันเลย ทั้ง Q&A Implementation Guides แล้วก็ Control Vocabularies ของ V4.0 เอาล่ะ มาแกะกล่องเรื่องนี้กันต่อไอ้พวกเอกสาร Q&A Implementation Guides Control Vocabularies นี่ มันจำเป็นขนาดนั้นเลยเหรอครับ มันช่วยให้การนำ V4.0 ไปใช้มันดีขึ้นยังไง
จำเป็นมาก ๆ เลยค่ะ ลองนึกภาพนะคะว่าเรามีแค่ตัวมาตรฐานหลักที่เป็นเหมือนโครงสร้างกว้างๆ แต่พอจะลงมือทำจริง ๆ เนี่ย มันจะมีคำถามยิบย่อยเกิดขึ้นเสมอเลย เช่น เอ๊ะ กรณีแบบนี้ต้องใส่ข้อมูลตรงไหนนะ
ครับครับ
หรือว่าคำศัพท์นี้ต้องใช้คำไหนให้มันตรงกัน เอกสารพวกนี้แหละค่ะ คือเครื่องมือที่มาช่วยตอบคำถามเหล่านี้ อย่าง Q&A หรือถามตอบเนี่ย ก็จะช่วยชี้แจงประเด็นที่อาจจะยังคลุมเครืออยู่ หรือตอบคำถามที่ถูกถามบ่อยๆ จากคนที่ใช้งานจริง
อ๋อ
ส่วน Implementation Guides หรือ IG หรือคู่มือการใช้งานเนี่ย อันนี้เหมือนคู่มือปฏิบัติงานแบบละเอียดเลยค่ะ บอกขั้นตอนวิธีการว่าจะนำมาตรฐานไปใช้จริงในทางเทคนิคได้ยังไง
ครับ
สุดท้ายคือ Control Vocabularies หรือ CV หรือชุดคำศัพท์ควบคุม อันนี้สำคัญมาก เปรียบเหมือนพจนานุกรมกลางเลยค่ะ ที่กำหนดว่าคำศัพท์เฉพาะทางต่างๆ ที่ใช้ในเอกสาร เช่น ประเภทการยื่น ประเภทเอกสาร ต้องใช้คำไหนให้มันตรงกันเป๊ะๆเลยนะคะ
อืม
เพื่อให้ข้อมูลมันสอดคล้องกันจริง ๆ สามารถนำไปประมวลผลหรือเปรียบเทียบข้ามประเทศได้ ดังนั้นงานส่วนใหญ่ของ M8 เนี่ยตอนนี้ก็เลยเป็นการบำรุงรักษา แล้วก็ปรับปรุง V4.0 ผ่านเอกสารสนับสนุนพวกนี้แหละค่ะ เพื่อให้มันใช้งานได้จริง แล้วก็มีประสิทธิภาพสูงสุด
แสดงว่าการมีแค่ตัวมาตรฐานหลักๆ อย่างเดียว มันไม่พอจริง ๆ แต่ต้องมีเครื่องมือสนับสนุนเหล่านี้ เพื่อให้ทุกคนตีความแล้วก็ใช้งานไปในทางเดียวกันจริง ๆ ไม่งั้นไอ้ความสอดคล้องที่เราตั้งใจไว้ก็อาจจะไม่เกิดผลเต็มที่ใช่ไหมครับ อย่างในแผนงานก็ยังระบุเลยว่าจะมีการอัปเดต Q&A กับ IG ของ V4 อีกรอบในเดือนพฤษภาคม 2025 ด้วย
ตรงจุดนั้นเลยค่ะ สิ่งที่น่าสนใจตรงนี้คือมันสะท้อนให้เห็นถึงความละเอียดแล้วก็ความมุ่งมั่นมากๆนะคะ ในการสร้างความสอดคล้องระดับโลกจริง ๆ การทำให้ทุกอย่างมันตรงกันเป๊ะๆในรายละเอียดเล็ก ๆ น้อยๆนี่แหละค่ะ คือหัวใจสำคัญเลย ที่จะทำให้ระบบ eCTD มันบรรลุเป้าหมายในการเพิ่มประสิทธิภาพ แล้วก็เร่งรัดการเข้าถึงยาได้จริง ๆ ค่ะ
พอเราเข้าใจวิวัฒนาการมาถึง V4.0 แล้วก็การดูแลอย่างต่อเนื่องแล้วนะครับ คำถามต่อไปคือ แล้วความท้าทายข้างหน้า กับทิศทางในอนาคตของ M8 คืออะไรบ้างครับ โดยเฉพาะจากแผนงานล่าสุดที่เริ่มตั้งแต่มิถุนายน 2023 ตรงนี้แหละที่เริ่มน่าสนใจจริง ๆ เหมือนจะมี 2 เรื่องใหญ่ๆที่กำลังทำอยู่ใช่ไหมครับ เรื่องแรกคือการรองรับข้อกำหนด M4QR2 อันนี้เกี่ยวกับเอกสารด้านคุณภาพยาเลยครับ
ถูกต้องค่ะ M4Q คือกลุ่มงานของ ICH อีกกลุ่มหนึ่งนะคะ ที่ดูแลเรื่องเนื้อหาและโครงสร้างของเอกสารข้อมูลยาสามัญหรือ CTD โดยเฉพาะในส่วนที่เกี่ยวกับคุณภาพของยาหรือ Quality ซึ่งเป็นส่วนที่ข้อมูลทางเทคนิคมันเยอะมาก
อ๋อครับ
ทีนี้พอ M4Q เขามีการปรับปรุงข้อกำหนดเป็น Revision 2 หรือ R2 เนี่ย มันก็ส่งผลกระทบโดยตรงเลยค่ะ ต่อ eCTD เพราะว่ารูปแบบอิเล็กทรอนิกส์มันต้องสามารถรองรับโครงสร้างและก็เนื้อหาใหม่ๆ ทางวิทยาศาสตร์ทางกฎระเบียบได้ด้วย
เข้าใจแล้วครับ
กลุ่ม M8 ก็เลยต้องทำงานร่วมกับ M4Q อย่างใกล้ชิดเลยค่ะ เพื่อวิเคราะห์ผลกระทบทางเทคนิค แล้วก็ปรับปรุง eCTD V4.0 ให้รองรับการเปลี่ยนแปลงนี้ได้อย่างสมบูรณ์ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนเลยค่ะว่า มาตรฐานทางเทคนิคมันต้องพัฒนาตามความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ แล้วก็การกำกับดูแลตลอดเวลาเลย
คือไม่ใช่แค่เรื่องรูปแบบไฟล์อย่างเดียวแล้ว แต่ต้องปรับให้เข้ากับเนื้อหาที่มันเปลี่ยนด้วย แล้วอีกประเด็นที่ดูน่าสนใจไม่แพ้กันเลย คือเรื่องวิวัฒนาการของ eCTD V4.0 หรือ eCTD V4.0 Evolution ที่พูดถึงข้อเสนอแนะในการอัปเดต โดยเน้น 3 ด้าน การมีส่วนร่วมของผู้จำหน่าย Vendor Engagement การสร้างมาตรฐานของเนื้อหา Standardization of Content แล้วก็สภาพแวดล้อมเนื้อหาที่ใช้ร่วมกัน Shared Content Environments อันนี้มันคือการมองไปข้างหน้าเราใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ อันนี้เป็นการมองไปไกลกว่าแค่การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าหรือการตามให้ทันการเปลี่ยนแปลงอื่น ๆ แล้ว แต่เป็นการคิดริเริ่มเลยค่ะ เพื่อจะทำให้ eCTD V4.0 มันดีขึ้นไปอีกในระยะยาว อย่าง Vendor Engagement ก็คือการทำงานใกล้ชิดกับบริษัทที่พัฒนาซอฟต์แวร์สำหรับสร้างแล้วก็จัดการ eCTD เพื่อให้แน่ใจว่าระบบต่างๆ ที่ออกมาเนี่ยมันสอดคล้องกับมาตรฐานจริง ๆ แล้วก็ตอบโจทย์ผู้ใช้งานด้วย
ครับ
ส่วน standardization of content อันนี้น่าสนใจมาก คือพยายามจะทำให้เนื้อหาที่อยู่ในแต่ละส่วนของ eCTD เนี่ยมีความสอดคล้องกันมากขึ้นไปอีก ไม่ใช่แค่โครงสร้างภายนอก แต่ลงลึกถึงระดับข้อมูลข้างในเลย ซึ่งอันนี้อาจจะปูทางไปสู่การใช้ประโยชน์จากข้อมูลได้มากขึ้นในอนาคตนะคะ
อืม น่าสนใจครับ
และสุดท้าย Shared Content Environments อันนี้อาจจะเป็นก้าวต่อไปที่สำคัญเลยนะคะ คือแนวคิดในการออกแบบระบบให้สามารถนำข้อมูลบางส่วนที่เคยยื่นไปแล้ว กลับมาใช้ซ้ำได้ง่ายขึ้น ในการยื่นครั้งใหม่ หรือแม้กระทั่งยื่นในประเทศอื่น
โอ้โห
บางอย่าง อาจจะไม่ต้องเตรียมใหม่ทั้งหมดทุกครั้ง นี่คือการลดภาระงานมหาศาลเลยนะคะ แล้วก็อาจจะเร่งการเข้าถึงยาใหม่ ๆ ได้อีกขั้นเลยค่ะ
ครับ
ถ้าเราเชื่อมโยงสิ่งนี้กับภาพรวมที่ใหญ่ขึ้น จะเห็นเลยว่า M8 กำลังพยายามทำให้ eCTD ไม่ใช่แค่รูปแบบการยื่นเอกสาร แต่กำลังทำให้มันเป็นระบบนิเวศข้อมูลที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็รองรับอนาคตได้ดียิ่งขึ้นค่ะ
ฟังดูมีศักยภาพที่จะเปลี่ยนวิธีการทำงานไปได้เยอะเลยนะครับ ทั้งเรื่องการทำให้เนื้อหาเป็นมาตรฐานมากขึ้น แล้วก็การใช้ข้อมูลร่วมกัน ซึ่งก็คงต้องมีการอัปเดตพวก Control Vocabulary ให้รองรับแนวคิดเหล่านี้ด้วย อย่างที่เห็นในแผนว่าจะมีเวอร์ชัน1.1 ออกมาในอนาคต
แน่นอนค่ะ รวมถึงงานอื่น ๆ ที่ทำต่อเนื่องกันไป เช่น การทบทวนประเด็นที่เกิดจากการใช้แนวทาง M4CTD ในภาพรวม แล้วก็การปรับปรุงเอกสาร M4 Granularity Documents ซึ่งเป็นเอกสารที่ลงรายละเอียดว่าข้อมูลส่วนไหนควรจะแยกเป็นไฟล์ย่อยยังไง เพื่อให้การจัดการข้อมูลในระบบ eCTD มันมีประสิทธิภาพสูงสุด ทั้งหมดนี้กันเป็นการทำงานที่ต้องอาศัยความร่วมมือแล้วก็ความละเอียดรอบคอบมาก ๆ เลยค่ะ
ก่อนจะสรุปกันนะครับ ขอแตะเรื่องคนทำงานเบื้องหลังนิดหนึ่ง เห็นในแผนงานล่าสุดเขาบอกว่า ผู้ประสานงานหลักหรือ Rapporteur ของกลุ่ม M8 คือคุณคริส ม c คอมิกจาก FDA สหรัฐอเมริกา แล้วก็มีประธานฝ่ายกำกับดูแลหรือ Regulatory Chair คือดรคริสตินา พูซารีจากคณะกรรมาธิการยุโรป EC แล้วก็เพิ่งมีการประชุมแบบเจอหน้ากันที่เบอร์ลินเยอรมนีไปเมื่อกลางปี 2023 ก็เป็นการตอกย้ำความนานาชาติ แล้วก็ความร่วมมือของกลุ่มนี้จริง ๆ นะครับ
เป็นความร่วมมือระดับโลกที่น่าทึ่งมากค่ะ แล้วก็มีความสำคัญอย่างยิ่งเลยนะคะ ต่อวงการยา
เอาละครับ จากที่เราเจาะลึกกันมาทั้งหมดนี้ก็พอจะเห็นภาพรวมแล้วนะครับว่า eCTD เนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องทางเทคนิคที่มันดูซับซ้อนอย่างเดียว แต่มันเป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยปฏิวัติกระบวนการยื่นขออนุมัติยาเลยทำให้มันเป็นมาตรฐาน มีประสิทธิภาพ แล้วก็โปร่งใสมากขึ้นทั่วโลก โดยมีกลุ่ม ICH M8 เป็นหัวเรือใหญ่ในการขับเคลื่อนทั้งการพัฒนา V4.0 แล้วก็การดูแลปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง แล้วทั้งหมดนี้หมายความว่าอย่างไรสำหรับผู้ฟังหรือในภาพรวมครับ
ความหมายที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ คือมันช่วยปูทางให้ยาใหม่ ๆ ที่ปลอดภัย แล้วก็มีประสิทธิภาพเนี่ยสามารถเข้าถึงผู้ป่วยได้เร็วขึ้นค่ะ
อ๋อ ครับ
เมื่อกระบวนการขออนุมัติมันคล่องตัวขึ้น ลดความซ้ำซ้อนของเอกสารลง แล้วหน่วยงานกำกับดูแลสามารถตรวจสอบข้อมูลได้เร็วขึ้น เป็นมาตรฐานเดียวกัน มันก็ย่อมส่งผลให้การพิจารณาอนุมัติทำได้เร็วขึ้นด้วย นี่คือผลลัพธ์ปลายทางที่สำคัญที่สุดเลยค่ะ ที่เกิดจากความร่วมมือด้านมาตรฐานทางเทคนิคระดับโลกที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี้นะคะ แม้จะดูเป็นเรื่องไกลตัว แต่จริง ๆ แล้วมันส่งผลกระทบต่อสุขภาพของเราทุกคนได้เลยค่ะ
เป็นบทสรุปที่เชื่อมโยงกับผลลัพธ์ที่จับต้องได้ชัดเจนมากครับ ขอบคุณมากครับ
ยินดีค่ะ ก่อนจะจบการพูดคุยกันวันนี้ ดิฉันอยากจะขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดสักหน่อยนะคะ เมื่อเรามองไปข้างหน้าจากทิศทางที่ M8 กำลังมุ่งไป โดยเฉพาะเรื่องการสร้างมาตรฐานของเนื้อหาหรือ standardization of content และสภาพแวดล้อมเนื้อหาที่ใช้ร่วมกันหรือ shared content environments ลองจินตนาการดูนะคะว่า วิวัฒนาการขั้นต่อไปของการยื่นเอกสารยาแบบอิเล็กทรอนิกส์ที่อาจจะมาหลังเวอร์ชัน4.0 เนี่ย มันจะมีหน้าตาเป็นอย่างไรได้บ้าง เทคโนโลยีใหม่ๆ อย่างปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ที่อาจจะมาช่วยวิเคราะห์หรือจัดเตรียมข้อมูล
ครับ
หรือแพลตฟอร์มคลาวด์ที่เอื้อต่อการทำงานร่วมกัน แล้วก็การใช้ข้อมูลซ้ำ สิ่งเหล่านี้จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงภูมิทัศน์ของการยื่นเอกสารทางกฎระเบียบในอนาคตได้ยังไง โดยต่อยอดจากรากฐานที่ eCTD ได้วางเอาไว้ นี่เป็นคำถามเปิดที่น่าจะมีการพูดคุยกันอีกมากเลยค่ะ ในทศวรรษข้างหน้านี้
กดติดตามเพื่อไม่พลาดความรู้ดีๆ PAC Academic Center.